เอาละครับมาดูครับ skud ของผมครับชาร์จมาแล้วชาร์จไปปั๊มครึ่งเกือบครึ่งไหม คุมยาเอามาครับ last shot ไปครับเพื่อนขอโทษด้วยแล้วนี่จังหวะนี้เดี่ยวไหมครับเดี่ยวไหมครับเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปก่อนนะแล้วชาร์จไหมชาร์จทีหนึ่งแล้วครับอุ้ยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอุ้ยพิกเกอร์หลบ ตูหลบอีกทีเวนอมหลบไปได้ครับ เลยก็ไม่รอดครับแล้วจะหิวแสงไปไหนเข้ามาแล้วครับลิปโป้มาช่วยครับมาช่วยเดี๋ยวลิปโป้นายใจเย็นๆนายนายใจเย็นๆนายนายเราขอตีป้อมก่อนแล้วหวด ลิปโป้ลอต last shot ผมไปอีกแล้วนะครับแล้วนี่ครับเวเลสบอก เวเลสบอกจะเอาเด็กกับฉันเนี่ยแล้วก็ตีครับตอนนี้สองหนึ่งครับนี่หัวตอนหัวตอนดิวเซียนเรียบร้อยแล้วก็มาตอนก็หลบเรียบร้อยไปนะครับสามสี่ห้าเข้าป้อมไปครับดึงออกมาดึงออกมาเพื่อนเพื่อนใจเย็นรอเพื่อนก่อนแล้วเข้าคลิปเข้าลุยครับ ไปไม่กลัวไม่กลัว เรียบร้อยวิ่งมาอย่างเร็วโอ้โหติวเส้นไม่เหลือนั่นไงจบไปแล้วมาอีกแล้วเวเลสเป็นอะไรของเวเลสเข้ามานี่แล้วช็อตนี้ครับสามสี่ครับโอ้โหแล้วโอ้โหตายตายตายแก๊กยอมต่อชีวิตแล้วสามคนนะนั่นเข้าไปยิงยิงยิง วิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้วมอตอสอืมเหลือลมอืแล้วนี่ครับมอตอสช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนทีเดียวอืมเรียบร้อยครับ มอตอสใหม่ครับโอ้โหตัวโดดตัวเปิดแล้วดึงมาตีครับบัวชุลุกบุญชุลุเกอยู่แล้วมอตอสตามมาเข้าไปมั่วเลยตอนนี้แล้วหยุดเลยครับจังหวะนี้ครับรอเพื่อนครับจะขึ้นบ้านแต่ว่ามีช็อตเด็ดเข้าไปสีเอ้าหลงทางสิน้องตึบเรียบร้อยครับตายครับตายครั้งนี้ถึงกับบ้านแตกแล้วสุดท้ายครับโอ้โหบ้านแตกมันยังน่าเสียดายครับ ทั้งทั้งที่ชนะ สามสิบเอ็ด